สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับพบกับเราอีกแล้วครับสองคนในรายการ Workout Fun for All
เพาะกายทุกวัยสดใสทุกวัน
ผมโค้ชเทพครับนักกีฬาเพาะกายทีมชาติไทย
เชอรี่สิริวัฒนาสุดลาภาคุณครูสอนโยคะค่ะ
ครับช่วงนี้เป็นช่วงระบาดของโควิดนะครับใครที่อยู่บ้านนะครับฟิตร่างกายไปได้นะครับพบกับช่วงของผมนะครับช่วง Fit and Firm ฟิตร่างกล้ามสวย
ค่ะ และในช่วงของเชอรี่ Fit with โยคะโยคะหน้าฟิตวันนี้เชอรี่มีอะไรดีๆมาแนะนำเพื่อนๆทางบ้านเยอะแยะเลยค่ะ
ครับและช่วงต่อไปนะครับเป็นช่วง
ช่วงรอบรู้ดูฟิตเนสเป็นอะไรที่ดีมากเลยช่วงนี้
ใช่ครับเวลา
ได้รับการตอบรับดีมาก
ใช่ครับเวลาฟิตเนสเปิดเราจะได้เล่นเป็นเล่นถูกนะครับและไม่บาดเจ็บ
ค่ะ ค่ะ ไปติดตามชมกันค่ะ
ครับพบกับผมนะครับโค้ชเทพครับในช่วง Fit and Firm ฟิตร่างกล้ามสวยนะครับวันนี้นะครับเพื่อนๆก็ได้เห็นไปแล้วนะครับผมมีอาการเจ็บหัวเข่านะครับเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆท่านก็อาจจะเคยเจ็บมาเหมือนกันนะครับสาเหตุการเจ็บหัวเข่ามีหลากหลายครับผมเดี๋ยววันนี้จะยกเฉพาะประเด็นที่แบบเป็นบ่อยๆแล้วก็ที่ผมเห็นบ่อยๆนะครับหนึ่งนะครับกล้ามเนื้อหัวเข่าหรือว่ากล้ามเนื้อหน้าขานะครับไม่แข็งแรงนะครับสองเกิดอุบัติเหตุมาก่อนหน้านั้นนะครับและก็สามนะครับเล่นผิดท่าหรือว่าเล่นผิด movement ของมันนะครับ movement ของข้อต่อบริเวณนี้นะครับซึ่งผมเองผมก็เคยเป็นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราจะมาฝึกกล้ามเนื้อ support บริเวณนี้กันนะครับโดยที่วันนี้ผมมีแนะนำก็คือมีสี่ท่านะครับจะฝึกท่าไงนั้นมารับชมกันเลยครับนะครับเราฝึกง่ายๆครับวันนี้เนื่องจาก work from home นะครับหรือว่าอยู่บ้านต้านโควิดกันนะครับดัมเบลนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับเราจะมาฝึกท่าแรกกันนะครับชื่อว่าท่า squat นะครับใช้ว่า dumbbell squat ดีกว่านะครับอ่าเพื่อนๆเริ่มจากการวาง position ร่างกายนะครับหนึ่งนะครับจับมาให้ฉากนะครับอ่าเรายืนนิดนึงยืนเท่าช่วงหัวไหล่นะครับอึ๊บให้ฉากนะปึ๊บเปิดปลายเท้าเล็กน้อยนะครับลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออกไม่ควรที่จะโยกไปลักษณะนี้นะครับย่อลงดันสะโพกไปข้างหลังนิดนึงครับยืนตรงๆดันสะโพกไปข้างหลังค่อยๆพับเข่าลงพับสะโพกลงนะครับขึ้นหายใจออกหนึ่งหายใจเข้าอึ๊บสองหายใจเข้าอึ๊บขึ้นหายใจออกสาม สี่ ช้าๆนะครับลงช้าๆขึ้นช้าๆอ่า ท่านี้เพื่อนๆฝึก สิบสองถึงสิบห้า ครั้งได้นะครับเลือกน้ำหนักที่เราสามารถ control ได้นะครับ สำหรับข้อควรระวังในท่านี้นะครับหนึ่งนะครับการวางตำแหน่งตัว ไม่ควรที่จะวางขาแคบจนเกินไปนะครับหรือกว้างจนเกินไปนะครับ ลักษณะเวลาที่ลงนะครับไม่ควรที่จะโยกหัวเข่า เนี่ยทำให้เกิดการบาดเจ็บที่หัวเข่าได้ซึ่งหลายๆท่านก็เคยเป็นหรือ ผมเองก็เคยเป็นนะครับเพราะนั้นถ้าควรจะวางให้ถูกต้องนะครับในขณะที่เราฝึกนะครับ ท่าต่อไป reverse lunge นะครับ นะครับเพื่อนๆลองทำตามดูนะครับยืนเหมือนกันครับลักษณะเหมือนกันคล้ายๆท่าสควอต นะวางโพสิชันร่างกายตัวตรงนะครับ ถือดัมเบลนะครับหรือว่าขวดน้ำได้นะ ก้าวไปด้านหลัง อึ๊บ ลงครับหนึ่ง อึ๊บขึ้นมา สอง ไม่ต้องรีบนะครับ สาม สี่ อึ๊บ ห้า อึ๊บ เจ็ดสำหรับมือใหม่นะครับอาจจะใช้ตัวเปล่าก่อนก็ได้ นะครับอ่าค่าควรระวังของท่านี้นะครับก็คือหนึ่งนะครับเวลาเราก้าวไปนะครับ เราไม่ควรที่จะยกเข่านี้นะครับเราควรจะพับขาด้านหลังลง นะครับเหมือนอ่ะตัวอย่างเราทำช้าๆให้ดูนะครับ หนึ่งท่าที่มันจะเกิดการบาดเจ็บคืออย่างนี้ครับ ก้าวไปไม่เยอะแล้วยกเข่า นี่เกิดการบาดเจ็บที่หัวเข่าได้นะครับ ท่าที่ถูกต้องนะครับยืนตรงๆ เข้าช่วงหัวไหล่นะครับก้าวไปข้างหลังก่อน อึ๊บนะขานี้อย่าโยนะครับแล้วพับขาด้านหลังลง ลักษณะนี้ อ่า นะครับท่านี้ก็ประมาณนี้นะครับ และก็ไม่ควรฝึกเร็วเกินไปนะและที่สำคัญ ไม่ควรที่จะให้มาอยู่ในระนาบอย่างนี้นะครับเพราะเกิดการบาดเจ็บได้ง่ายนะครับควรจะออกไปลักษณะนี้ กว้างเท่าช่วงหัวไหล่ นะครับ อ่าเรามาต่อกันในท่าต่อไป นะครับ ท่าต่อไปซูโม่นะครับหรือว่ากล้ามเนื้อ adductor นะครับหรือว่าขาด้านในนะครับ สาวๆคนไหนที่ขาด้านในแบบ ไม่ค่อย firm นะครับท่านี้ช่วยได้นะครับ กางขาออกกว้างกว่าหัวไหล่นะครับเปิดปลายเท้า แทงเข่าออกตามลายปลายเท้านะครับ ผมสามารถใช้ดัมเบลสองคู่ได้นะครับ น้ำหนักที่ใช้เลือกตามที่ความแข็งแรงของแต่ละบุคคลนะครับ ลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออกหนึ่ง เข้า สอง สาม ช้าๆนะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปดประมาณนี้ครับฝึกประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งนะครับ คือท่าที่ถ้าจะเกิดการบาดเจ็บนะครับจะเป็นลักษณะนี้ครับ เทจนเกินไปนะครับนี่จะเกิดการบาดเจ็บหัวเข่าได้ง่ายนะครับ แล้วก็ ท่านี้เสี่ยงต่อการบาดเจ็บที่หลังด้วยนะครับ โค้งลงลักษณะนี้ครับ อย่างเงี้ยจะเจ็บหลังได้นะครับให้แอนมานิดนึง ตัวตั้งตรงนิดนึงครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับกลัวเจ็บเข่า ไม่ต้องขึ้นสุดลักษณะนี้ นะให้ขึ้นแค่นี้ นะครับฝึกประมาณนี้ แต่ที่สำคัญนะครับให้เข่าเราแทงออกไปตามลายปลายเท้า นะครับสำหรับท่านี้นะครับอ่า ครับท่าต่อไปนะครับทีนี้ เป็นท่าที่ฝึกกล้ามเนื้อ hamstring นะครับหรือว่ากล้ามเนื้อหลังขา กล้ามเนื้อมันนี้ก็ช่วย support หัวเข่าได้เหมือนกันนะครับ อ่าท่าแรกก็คือเหมือน deadlift เลยครับ แต่เราจะขึ้นแค่ครึ่งเดียว นะครับชื่อท่าก็คือ stiff deadlift นะครับ ลงช้าๆครับ พยายามดันไปให้รู้สึกตึง hamstring นะครับหรือว่าขาด้านหลัง นะครับขึ้นมานิดเดียวแค่นี้ อึ๊บ ช้าๆนะครับ สาม สี่ถ่ายน้ำหนักลงส้นเท้านะครับ ช้าๆ เจ็ด แปด feel ที่กล้ามเนื้อ hamstring นะครับหรือว่าขาด้านหลัง ไม่ควรจะโก่งตัวอย่างนี้นะครับอันตรายมากนะครับเดี๋ยวเจ็บที่หลังได้ ขึ้นมานิดเดียว โฟกัสขาด้านหลังไว้นะครับโฟกัสไว้หายใจเข้า ประมาณนี้นะครับ อ่าทีนี้ข้อควรระมัดระวังนะครับในการฝึกกล้ามเนื้อขาเนี่ย จอยนะครับหรือว่าข้อต่อ หัวเข่าเอ้ย สะโพกนะครับ ข้อเท้านะครับ พวกนี้มีโอกาสที่เกิดการบาดเจ็บได้หมดเลยครับ นะครับข้อคำนึงถึงนะครับก็คือหนึ่ง ท่าที่ถูกต้อง สองน้ำหนักที่เลือกใช้ ควรที่จะเหมาะสมเท่ากับที่เรา control ได้นะครับ และสามประเมินตัวเองให้ดีนะครับณวันนั้นเรามีการบาดเจ็บมาอยู่แล้วหรือเปล่า นะครับแล้วก็ อันที่สี่ที่สำคัญนะครับ speed หรือว่าความเร็วที่ขณะที่เราฝึกนะครับ ยิ่งฝึกเร็วมากๆนะครับ การ contraction หรือว่าการ control เนี่ย ก็จะทำได้ยากทำให้เกิดการบาดเจ็บได้ง่ายนะครับ อ่าสำหรับผมก็มีประมาณนี้นะครับและที่สำคัญนะครับ ค่อยๆฝึกนะครับเรียนรู้ ครับแล้วพบกันช่วงต่อไปนะครับพบกับคุณครูเชอรี่นะครับช่วง Fit with โยคะโยคะหน้าฟิตครับแล้วพบกันครับ
ใครบอกว่าการแข่งขันเริ่มต้นที่สัญญาณไฟ เพราะสำหรับน้ำมันเครื่อง Idemitsu มันเริ่มตั้งแต่คุณสตาร์ท ด้วยสูตรใหม่ Idemitsu Racing ที่ช่วยให้เครื่องยนต์พร้อมอยู่ตลอดเวลา เพื่อสมรรถนะสูงสุดทุกจังหวะ ปกป้องเครื่องยนต์ทุกสภาวะ ยกระดับรถของคุณไปอีกขั้น Idemitsu น้ำมันเครื่องจากประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ พบกับเชอรี่อีกแล้วในช่วง Fit with Yoga โยคะหน้าฟิต วันนี้นะคะ ต่อจากครั้งที่แล้วเลย อี พี ที่แล้วเราได้รับ inbox ในส่วนของอาการปวดเมื่อย อาการที่มาจากออฟฟิศซินโดรม อาทิตย์นี้เราก็เลยจะมาแนะนำท่าที่แก้ปวดเมื่อยออฟฟิศซินโดรมในส่วนของ lower body ซึ่งอาทิตย์ที่แล้วนะคะจะเป็นส่วนของ upper ช่วงบน เริ่มจากนะคะ นั่งตัวตรงหลังตรงค่ะ นั่งที่ปลายเก้าอี้นะคะ จากนั้นให้เราเปิดเท้ากว้างเท่าสะโพก ในส่วนท่านี้เราจะยืดในส่วนของบริเวณหลัง และหลังล่าง มือซ้ายจับศอกขวา มือขวาจับศอกซ้าย ยืดอกตัวตรงหลังตรงหายใจเข้า หายใจออกยืดคางยาวๆไปทางด้านหน้าเลยค่ะ แล้วค่อยๆทิ้งน้ำหนักทิ้งตัวลง จะเริ่มรู้สึกนะคะในส่วนของหลังส่วนล่าง และเอว ปล่อยน้ำหนักนะคะ ให้ลงไปตามแรงโน้มถ่วงโลก ผ่อนหลังสบายๆ อยู่ในท่า แปดถึงสิบ ลมหายใจอย่างผ่อนคลาย เมื่อครบแล้วให้เราค่อยๆเงยหน้า ยกลำตัวส่วนบน ส่วนกลาง ส่วนล่างขึ้นช้าๆ จากนั้นค่อยๆคลายแขนกลับมาสู่ท่าปกติ ท่าที่สองค่ะ ทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นั่งตัวตรงหลังตรงค่ะ เราจะบิดนะคะในส่วนด้านข้างลำตัว วางมือซ้ายแตะที่ต้นขาขวา หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆเอียงตัวไปทางด้านหลังมือแตะพนักค่ะ บิดตัวเบาๆ หายใจเข้าให้ลึกและออกยาวๆ ค้างไว้สักห้าถึงสิบลมหายใจ ตาเรามองผ่านไหล่ไปทางด้านหลังค่ะ ผ่อนคลายคอบ่าไหล่สบายๆ หายใจเข้าลึกๆ และออกให้ยาว หายใจเข้าค่อยๆนะคะ หันกลับมา กลับมาสู่ท่าเริ่มต้น อีกข้างหนึ่งนะคะ หายใจเข้ายืดอก หายใจออกค่อยๆเอียงตัวไปทางด้านซ้าย มือขวา จับที่ต้นขาด้านซ้าย มือซ้ายจับพนักบิดตัว พยายามกดเท้าให้แน่น ช่วงล่างเราจะรู้สึกนะคะ ถึงความมั่นคง ช่วงบนเราจะผ่อนปล่อยสบายๆ ยืดในส่วนของเอวด้านข้าง ข้างลำตัว เมื่อครบ ห้าถึงสิบ ลมหายใจแล้ว ให้เราหายใจเข้ากลับมาตรงกลางช้าๆค่ะ วางมือที่เดิมค่ะ ต่อไปท่าที่สาม ทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อ่า ขยับเท้ามาทางด้านหน้าสักครึ่งถึงหนึ่งฝ่าเท้า จากนั้นค่อยๆยกขาด้านซ้ายขึ้นมา เหมือนเราจะนั่งไขว่ห้าง ให้ปลายเท้าล้ำออกมานอกต้นขาขวา วางมือไว้ที่ต้นขาขวา ส่วนมือซ้ายนะคะ เราจะกดบริเวณเหนือหัวเข่าซ้าย ใช้น้ำหนักของฝ่ามือกดลงไปยืด ค้างอยู่ในท่า ห้าถึงสิบ ลมหายใจ จะรู้สึกว่าสะโพกด้านซ้ายของเราโดนยืด สอง และหนึ่ง ค่อยๆคลายท่าช้าๆค่ะ มาต่ออีกข้างหนึ่งเลยนะคะ ยกขาขวาขึ้นมา นำเท้าขวานะคะ มาวางบริเวณเหนือหัวเข่าด้านซ้าย เราจะนั่งท่าเหมือนคล้ายๆท่าไขว่ห้างนะคะ จากนั้นวางมือซ้ายไว้ต้นขาซ้าย มือขวาวางไว้เหนือศีรษะ แล้วค่อยๆใช้แรงจากมือขวากดเข่าขวาลงไป ค้างอยู่ในท่านะคะ ใช้น้ำหนักจากฝ่ามือขวากด ต้นขาด้านขวาลงไปให้ลึก จะรู้สึกถึงการยืดสะโพกด้านขวา ค้างไว้ เมื่อเกิดแรงต้านแล้วเราจะรู้สึกว่าสะโพกของเราโดนยืด และหนึ่ง ค่อยๆผ่อนค่ะ กลับมาช้าๆค่ะ ต่อไปนะคะ ท่านี้เหมาะสำหรับคนที่นั่งทำงานเป็นเวลานานๆ แล้วเกิดอาการปวดเมื่อยมากๆ ท่านี้ง่ายๆ ไปฝึกพร้อมกันเลยค่ะ ค่อยๆนะคะ โยกเข่าซ้ายขึ้นมามือจับที่หน้าแข้งยืดอก พอยเท้า กดเข่าเข้ามาให้ลึกค่ะ คางขนานพื้น ยังค้างอยู่ในท่านะคะ สอง และหนึ่ง ท่านี้จะช่วยยืดในส่วนของข้อต่อสะโพกค่ะ สลับกันด้านขวาเลยค่ะ ยกเข่าด้านขวาขึ้นมา มือทั้งสองประสานด้านหน้าแข้งยืดอกตัวตรงหลังตรง คางขนานพื้น กดเข่าเข้ามาหาอกให้ลึก หายใจเข้าให้ลึกและออกยาวๆ ที่สำคัญอย่าลืมพอยเท้าด้วยนะคะ สาม สอง หนึ่ง ค่อยๆผ่อนค่ะ ไล่ลงไปเลยนะคะ เพิ่มความแข็งแรงนะคะ ให้ขาด้วยท่าต่อไป ให้เพื่อนๆ โยกขาซ้ายชี้ไปทางด้านหน้า พอยเท้า กระดกเท้าเข้าหาตัว เราจะรู้สึกยืดในส่วน ตอนที่เรากระดกเราจะรู้สึกว่าน่องด้านหลังของเรานะคะ ทำงาน พอยเท้า กระดกเท้าเข้าหาตัวค่ะ อีกครั้งหนึ่ง พอยเท้าไปทางด้านหน้า กระดกเท้าเข้าหาตัว ยืดพอยเท้าค้างไว้ห้าลมหายใจ ท่านี้เพิ่มความแข็งแรงให้ต้นขาด้านหน้าด้วยค่ะ แล้วช่วยยืดในส่วนของน่องด้านหลัง ครบแล้วค่อยๆลดลงช้าๆค่ะ มาเลยค่ะ เตะขาขวาขึ้นมา พอยเท้า กระดกขา กระดกเท้าเข้ามาหาตัว พอกระดกปุ๊บ ควอไตรเซปเราจะทำงาน พอยเท้า น่องด้านหลังของเรานะคะ จะทำงาน กระดกเท้าเข้าหาตัว สุดท้ายพอยเท้าค้างไว้เลยค่ะ ห้า ลมหายใจ หนึ่ง ค่อยๆลดลงช้าๆค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ โยคะ เป็นอะไรที่สามารถฝึกได้ง่ายๆ โดยที่เพื่อนๆลองเปิดใจฝึกดูนะคะ สุขภาพดีมีไม่ง่ายแต่ทำได้ไม่ยาก และเทคนิคการฝึกโยคะของเชอรี่ ฝึกอย่างมีความสุข นิ่งใช้แรงแต่น้อย อย่างมีสติค่ะ ช่วงต่อไปห้ามพลาดเลยนะคะ เรามีอะไรดีๆมาแนะนำเพื่อนๆกันค่ะ ไปติดตามชมกันค่ะ
สนับสนุนรายการโดย สมาคมกีฬาเพาะกาย และฟิตเนสแห่งประเทศไทย เพาะกายทุกวัยสดใสทุกวัน สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส ศูนย์ออกกำลังกายเดอะฟิสิก
Fitness Master ผู้นำด้านพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ที่รักสุขภาพและการออกกำลังกาย ด้วยอุปกรณ์ที่ครบครันหลากหลายกว่า หนึ่งพัน รายการ ทั้งจากอเมริกา ยุโรปและเอเชีย ทั้งอุปกรณ์ออกกำลังกายในร่ม อุปกรณ์ฟื้นฟูสมรรถภาพสำหรับคนพิการและคนชรา อุปกรณ์ออกกำลังกายกลางแจ้ง สนามเด็กเล่น โต๊ะพูลและอุปกรณ์อื่น ๆ ที่เกี่ยวกับกีฬาและสุขภาพอีกมากมาย นอกจากการนำเข้าและจำหน่ายอุปกรณ์ดังกล่าวแล้ว บริษัทเรายังเป็นผู้นำด้านการแนะนำออกแบบก่อสร้างสนามกีฬาระดับมาตรฐาน หลากหลายชนิด เช่น สนามกีฬามาตรฐาน สนามเทนนิส แบดมินตัน บาสเกตบอล วอลเลย์บอล สควอช ฟุตบอล ฟุตซอล รักบี้ กอล์ฟชิปและพัตต์หญ้าเทียม ลู่วิ่ง หรือกีฬาอื่น ๆ นอกจากหน่วยงานภาคเอกชนแล้ว บริษัทยังให้ความสำคัญด้านพัฒนาคุณภาพชีวิตของเจ้าหน้าที่ภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ โรงพยาบาล มหาวิทยาลัย หน่วยงานองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง ด้วยอุปกรณ์และเทคโนโลยีระดับโลก ทั้งยี่ห้อ Life Fitness s c i Fit Hammer Strength Woodway Roflex Reebok Adidas และยี่ห้ออื่น ๆ อีกมากมาย โดยเน้นความหลากหลายของอุปกรณ์ ครอบคลุมทุกกลุ่ม ทุกหน่วยงาน โดยเฉพาะเน้นอุปกรณ์สำหรับออกกำลังกายสำหรับประชาชนทั่วไป อุปกรณ์ออกกำลังกายสำหรับนักกีฬา นักกีฬาเฉพาะทาง เฉพาะอาชีพ อุปกรณ์สำหรับทดสอบหรือประเมินด้านต่างๆของประชาชนและนักกีฬา อุปกรณ์สำหรับสร้างเสริมดูแลสุขภาพด้านอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เช่น เครื่องฟอก เครื่องฆ่าเชื้อ เป็นต้น สนใจติดต่อ Fitness Master ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ ห้า สี่ เก้า เก้า สอง
ฮัลโหล พบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ ในช่วง
รอบรู้ดูฟิตเนสครับ
ค่ะ วันนี้มีอุปกรณ์อะไรดีๆ มาแนะนำเพื่อนๆทางบ้านบ้างคะ
ใช่ครับ คุณครูเคยเห็นเครื่องนี้ไหมครับ
เห็นบ่อยมากเครื่องนี้
เครื่องนี้เรียกได้ว่าอลังการมาก
ค่ะ
นะ เรียกได้ว่าในในในยิมนะครับ เครื่องนี้จะมีค่อนข้างขนาดที่ใหญ่มาก
ค่ะ
ใช่ เครื่องนี้ใช้ในการฝึกขาครับคุณครู ใช่ครับ ชื่อมันก็คือ
อ๋อ
leg press
ค่ะ
leg press คือใช้ขาเนี่ยถีบขึ้น
ค่ะ
ใช่ครับ ส่วนแรงโน้มถ่วงของโลก
ค่ะ ประโยชน์ของท่านี้
เรียกได้ว่ากล้ามเนื้อมัดนี้ที่เราฝึกนะครับ
ค่ะ
โดนทั้งก้นนะครับ
โอ้ ดีมาก
กล้ามเนื้อ hamstring
ค่ะ
กล้ามเนื้อหน้าขา
โอ
นะครับเกร็งแม้กระทั่งน่อง
้ ดีเลยค่ะ
มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้ในการกล้ามเนื้อมัดไหนในการออกแรงมากๆ
ค่ะ
เปลี่ยนมุมเท้าได้ เปลี่ยนในการที่จะถีบได้ ถีบสั้นถีบยาวได้
ถึงว่า อ๋อ ถึงว่านะคะ มีอยู่ทุกยิมเลย
ใช่ครับ เรียกได้ว่าถ้าเป็นยิมที่มีมาตรฐานนะครับ ต้องมีเครื่องนี้ เพราะว่าเป็นกล้ามเนื้อฝึกฝึกกล้ามเนื้อต้นขานะครับ
ค่ะ
เป็นกล้ามเนื้อมัดที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายเราเอง
ค่ะ ค่ะ และสำคัญนะคะ ขาเป็นพื้นฐานเป็นจุดรวมเลย
ใช
ค่ะเพราะว่ารองรับน้ำหนักตัวของเราค่ะ
่ ใช่ครับ ใช่ใช่
และที่สำคัญสาวๆนะคะ ที่มีขาเบียดขาเป็น
อืม
เอ่อ ไล่ส้มขาที่แบบรู้สึกไม่สมส่วน
ใช่ครับ ใช่
มุ่งมาอุปกรณ์ตัวนี้เลย
เรียกได้ว่าค่อนข้างแก้ได้ตรงจุดเหมือนกันแต่ก็ต้องร่วมกับการฝึกคุมอาหารแล้วก็
อ๋อดีค่ะ
cardio ด้วย
ค่ะพักผ่อนด้วย
ใช่ครับ
อาค่ะ
พักผ่อนด้วยสำคัญนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าเครื่องนี้มันเล่นยังไงคุณครู
ดีเลยค่ะ
ใช่ครับ เริ่มซะจากนะครับอันนี้เป็นเรียกว่า leg press แบบ plate load นะครับ plate load ก็คือเอาแผ่นเพจเนี่ยใส่เข้าไป เพื่อเป็นน้ำหนักในการที่จะออกแรงถีบ
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นการวาง position ร่างกายนะครับอ่ะคุณครูลองดูก่อน
ค่ะ ลงไปนั่งเลยเนาะ
ใช่ครับอ่าเริ่มจากการนั่งนะครับ
ค่ะ สาวๆที่มาใหม่ก็ยังไม่ต้องใส่แผ่นใช่ไหมคะ
จริงๆจริงๆเครื่องนี้นะครับควรจะมีคนดูให้ครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ใช่เพราะว่าเรียกเจ้าหน้าที่ก็ได้ที่เดอะฟิสิกมีเจ้าหน้าที่ที่พร้อม
อา ใช่
ที่ให้ข้อมูลในส่วนนี้ด้วย
ที่จะให้ทำ ดีเลยค่ะ
ใช่ครับอย่าอย่าเพิ่งไปเล่นเองนะครับ เพราะว่าค่อนข้างอันตราย
ค่ะ อา ค่ะ
อ่านะครับ เริ่มจากตรงนี้ครับแล้วเท้าวางจะมีตำแหน่งที่บอกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ขานะครับไม่ควรจะกว้างจนเกินไปนะครับ
ค่ะ
และที่สำคัญนะครับ หัวเข่านะครับ ไม่ควรจะกางออกมาก
ค่ะ
นะครับ ให้เหยียบเต็มๆเท้าไปเลยนะครับ
ค่ะ โอเค
อ่าทีนี้สังเกตไหมครับเพื่อนๆจะมีสลักตรงนี้
ค่ะตัวนี้
อ่านี่คือสลัก เวลาเราถีบขึ้นนะครับ นี่คือเราปลดสลักลง
ค่ะ
อ่าอยู่ตรงมือเรานะครับอ่าคุณครูลองถีบขึ้นก่อน
ค่ะ อึ๊บ
อึ๊บอ่าแล้วปลดสลักนะครับ
อา
มือจับตรงนี้
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
ลดลงช้าๆนะครับ
ค่ะ
เกร็งหน้าขาไว้ ตอนลดลงจะโดนหน้าขาแล้วก็ hamstring
ใช่
นะครับ อึ๊บลงผ่อนแรงเข้านะครับหายใจเข้าถีบขึ้นหายใจออก
ค่ะ
ใช่และไม่ควรถีบจนสุดเข่านะครับ
ค่ะ
อันตรายนะครับ
ค่ะ
อ่าเหลือไว้สักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ลงมาหายใจเข้าถีบขึ้นหายใจออก ดีหนึ่งอ่ะขอเจ็ดครั้ง หายใจเข้า อึ๊บ สอง ดีครับ และตอนถีบขึ้นไม่ควรที่จะถีบแบบเร็วนะครับ
ค่ะ
พยายามเกร็งกล้ามเนื้อไว้ด้วย ดี หายใจเข้าลึกๆอึ๊บค่อยๆถีบขึ้นครับ ดีมาก ช้าๆนิดนึง อึ๊บขึ้น สองครั้งไหวไหมครับคุณครู
ไว้ค่ะ
ป่ะ ช้าๆนะครับช้าๆอึ๊บถีบขึ้น ดีมากดีมาก อึ๊บครั้งเดียวครั้งเดียว อึ๊บโอเคอ่ะคุณเพื่อนจับสลักนะครับทีนี้เห็นไหมจะมีสลักอ่ะคุณครูลองดูกางออกครับ
ค่ะ ค่ะ อา
อึ๊บแล้วกางออกมา
อาโอเค
ใช่ ค่อยๆปล่อยลงมา
ค่ะ
เนี่ยครับอันตรายอยู่ตรงนี้ครับบางคนเนี่ยปลดสลักไม่สุดนะครับพอเราปลดสลักออกมาไม่สุดเนี่ยเครื่องเนี่ยจะหล่นทับเราได้
อ๋อ อ้อ ค่ะ
ใช่ครับให้เราระมัดระวังดีๆนะครับแล้วก็เราเช็คให้มั่นใจว่ามันมันไม่หล่นก็คือค่อยๆปล่อยเท้าออกเหมือนคุณครูทำเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะอ๋อ โอเคค่ะเป็นเทคนิคดี
ใช่ครับผมมา
ๆ นะคะ ที่อยากฝากเพื่อน
ใช่ครับเรียกได้ว่าเครื่องนี้อันตรายด้วยนะเพราะถ้าหล่นลงมาทับเรานะครับทำให้เกิดขาหักได้
ๆไว้ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะ
ตรงนี้ก็คือทางเจ้าหน้าที่ที่ The Physique พร้อมให้คำแนะนำเข้ามาถึงถ้าเราสงสัยอุปกรณ์ตัวไหน
ใช่ครับใช่ ใช่
หรือจะดูเรา rerun
ได้ใช่ครับ
ก็ได้อา จะได้มีความรู้
ถ้าสงสัยอะไรนะครับเข้ามาดูใน อี พี นี้ได้นะครับในช่วงของรอบรู้ดูฟิตเนส
ค่ะ ค่ะอืม
ใช่ครับเรียกได้ว่าเพื่อนๆก็จะได้เก็บความรู้และสาระดีๆในการที่จะเอาไปใช้อุปกรณ์
ค่ะ
เข้ายิมยังไงไม่ให้เกิดการบาดเจ็บ
ค่ะ
ใช่ไหมครับเข้ายิมยังไงเห็นแข้ง
ค่ะ
machine แล้วสามารถเล่นได้โดยที่ เรียกได้ว่าได้ประสิทธิภาพสูงสุด
ค่ะ
นะและที่สำคัญปรับเครื่องเป็นด้วยไม่เคอะเขินอายใช่ไหม
ใช่อา ค่ะ
เคยไหมคุณครูเคยไหม
เคยค่ะ เขินไม่กล้าเล่นเลย
<laughs> เล่นไม่ไม่ถูกกลัวเล่นไม่ถูก
ใช่ สรุปสุดท้ายก็คือกล้ามเนื้อไม่พัฒนา
ใช
เล่นอยู่กับ
่
เอ่อ สิ่งที่เราคุ้นชินเดิมๆ
ใช่แล้วมากไปกว่านั้นเกิดการบาดเจ็บได้
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
เพื่อนๆก็ลองนำไปทำดูนะครับแล้วก็ ข้อเสนอแนะตรงนี้หวังว่าเป็นประโยชน์กับพวกท่านไม่มากก็น้อยนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับ
ค่ะ
คณะอนุกรรมาธิการกีฬาอาชีพและอุตสาหกรรมกีฬาในคณะกรรมาธิการกีฬาวุฒิสภาจับมือสมาคมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสแห่งประเทศไทยและสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังเดินหน้ากิจกรรมแคลอรี่เครดิตฟิตช่วยหมอ อี พี สอง ชวนชาวไทยมาเสียเหงื่อด้วยกิจกรรมง่ายๆและชนิดกีฬาที่หลากหลายเพิ่มเติมอีก แปดสิบ วัน พลังงานสะสมอย่างน้อย สิบห้า ล้านแคลอรี่จะถูกเปลี่ยนเป็นเครื่อง high flow ออกซิเจนบริจาคให้แก่โรงพยาบาลที่ขาดแคลน สิบห้า เครื่อง สิบห้า โรงพยาบาล แคลอรี่ยิ่งมากยิ่งบริจาคมาก แอดไลน์ โอ เอ แอด แคลอรี่เครดิต สมัครร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่ สิบเอ็ด สิงหาคม ถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้
เป็นยังไงบ้างครับ รายการเราในวันนี้ครับ
ค่ะ ได้สาระประโยชน์ครบถ้วนเลยในวันนี้ค่ะ และที่สำคัญถ้าเพื่อนๆนะคะ ดูไม่ทันนะคะ สามารถติดตามชมเราย้อนหลังตามลิงก์ด้านล่างแห่งนี้ได้เลยค่ะ
ใช่ครับพวกเราสองคนหวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยกับผู้ชมทางบ้านนะครับ
ค่ะ พบกันใหม่ อี พี หน้านะคะสำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
ใครบอกว่าการแข่งขันเริ่มต้นที่สัญญาณไฟ เพราะสำหรับน้ำมันเครื่อง Idemitsu มันเริ่มตั้งแต่คุณสตาร์ท ด้วยสูตรใหม่ Idemitsu Racing ที่ช่วยให้เครื่องยนต์พร้อมอยู่ตลอดเวลา เพื่อสมรรถนะสูงสุดทุกจังหวะ ปกป้องเครื่องยนต์ทุกสภาวะ ยกระดับรถของคุณไปอีกขั้น Idemitsu น้ำมันเครื่องจากประเทศญี่ปุ่น